สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นไหมทองสิบมิลนะคะ เฉพาะไหมทองก็ สามพันห้าร้อย นะคะ พี่ปลาแถมปีเสียให้นะคะ แต่ถ้าใครไม่เอาปีปีเสียก็ได้นะคะ ก็ก็จะใส่หินให้ไปนะคะ ก็ราคาเท่ากันกับ สามพันห้าร้อย นะคะ อันนี้พี่ปลาแถมปีเสียให้ ปีเสียเป็นงานเงินแท้นะคะ เอามาชุบทองร้อยหนาห้าไมครอนนะคะ รุ่นนี้ใส่ทนมากเลยค่ะ นะคะ เพราะว่าเราชุบงานงานงานของพี่ปลาเนี่ย ชุบทองร้อยหนาห้าไมนะคะ นี่นะคะ เป็นงาน ไหมทองนะคะ ไหมทองอันนี้เกรดสวยเลยนะคะ มาแพงมาก ทุนมาก็จะ สามพัน แล้วนะ ไม่แถมปีเสีย อืม อันนี้แถมปีเสียให้ก็คือ แทบจะไม่มีกำไรละ นะคะ ไหมทองเพิ่มเงินเพิ่มทองเพิ่มบารมี